ดูวิว ห้วยไร่อิลีน่าค่ะทุกคน อันนี้ก็กำลังจะกลับมาค่ะแต่ว่า เห็นแสงสีเสียงค่ะ ก็เลย ดูสักหน่อยนะคะ ไม่มีบัตรเข้างานหรอกค่ะ แต่ได้ดูข้างนอกก็เอาเนาะ ถือว่าคุณก้องห้วยไร่เนี่ยก็คือ สร้างเศรษฐกิจให้กับคนสกลนครเนาะ แล้วก็ สร้างรายได้ให้กับพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ในแถวอำเภอของเรานะคะ โดยเฉพาะอำเภอเจริญศิลป์นะคะ ที่ใกล้ห้วยไร่อิลีน่ามากที่สุดนะคะ ดูวิวข้างทางค่ะทุกคน อันนี้ก็อยู่ในรถนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นวิวเห็นบรรยากาศนะคะ เราก็ไม่ได้มานะคะ ด้วยภารกิจต่างๆ แต่ว่าก็ ดูแค่นี้ก็มีความสุขเนาะ นะคะ เขาเรียกว่า พลังเชิงบวก บวกแบบไหนก็คือมีแสงสีเสียงนะคะ เป็นการ ผ่อนคลายอย่างหนึ่งเนาะนะคะ ในการ ได้ดูอะไรที่สวยงามนะคะ นี่ โอ้โห รถก็ติดเลยค่ะ รถติดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้อง ค่อยๆไปอะเนาะ นะคะ ตามจริงนะคาดว่า มันจะติดยาวเนาะกลับแล้วก็เลยกลับค่ำๆนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบ หอบเสื่อหอบหมอนนะคะ เต็มที่เต็มที่ ห้วยไร่อิลีน่า
สีชมพูนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับจากคุณเพ็ญนภาวรชินานะครับ จากอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับเป็นกระเป๋าสตางค์เหมือนกัน หากท่านทำหล่นหรือว่าท่านอยู่ภายในงานได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ ให้มาติดต่อที่กองประชาสัมพันธ์นะครับ ข้างหน้าเจ้าหน้าที่ และยังมีกุญแจรถยนต์นะครับ รถยนต์